ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ที่วัด
พระมหาเจดีย์ชัยมงคลค่ะ
พระมหาเจดีย์ชัยมงคลนะคะ ค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ คือกำแพงคือ ใหญ่มากใหญ่และสูงมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
เดี๋ยวเราเดินต่อไปนะคะ ไปดูว่าจะมีอะไรค่ะ
ทุกคนเราก็กำลังจะ เดินขึ้นเข้าไป บนเขานะคะ ไปดูพระเจดีย์นะคะ ไปดูกันคนวันนี้นะคะ
โอเคค่ะเลย
เราก็ถึง ตรง เจดีย์พระมหาชัยมงคลแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากทุกคนและสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย นี่นะคะเราก็อยู่บนเขาแล้ว อยู่ที่พระเจดีย์ชัยมงคลนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในอีกกันนะคะ ค่ะนี่นะคะเราก็อยู่ข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระนะคะ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ว่าข้างบนนะคะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
ทุกคนเราก็กำลังจะขึ้นไปนะคะ
บันไดนะคะ มี5ชั้นนะคะ แต่เรามาดูว่าเราจะขึ้นไหวแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเราขึ้นเขามาก็คือเหนื่อยมากทุกคน
ใช่ดูจากเหงื่อ
จริง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะคะ อุ้ยค่ะ นี่นะคะข้างบนนะคะก็เป็นที่ สักการะบูชาไหว้พระนะคะ
สวย
สวยมากทุกคน ค่ะพระมหาเจดีย์ชัยนะคะ
ชั้นที่ 2ค่ะ
มีอยู่ 5 ชั้น ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่2นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นที่3นะคะ ไปกันเลย
อันนี้เราก็ขึ้นไปชั้นที่4นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ถ่ายไปแล้วนะคะ ก็ชั้นที่3ค่ะ เหนื่อยมาก ดูจากเหงื่อ
เพราะว่ามาถึงแล้วนะคะ เราก็ต้องขึ้นไปให้ถึงนะคะ
ใช่ค่ะ เรา
เดี๋ยวไปดูชั้นที่4กันเลย
ไปดูกันค่ะ
นี่นะคะทุกคน อันนี้นะคะก็คือบันไดพญานาคนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตามบันไดไปดูข้างบนนะคะ ว่าจะมีอะไรนะคะ
แต่ชั้นนี้อ่ะเป็นชั้นที่5นะคะ
ใช่ค่ะ เหนื่อยมากทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สัมภาษณ์คุณน้อยค่ะ ข้างในข้างบนเป็นไงบ้าง ข้างบนเป็นไงบ้าง
สบายมากเลยค่ะ สวย
สวยจริง
คนขึ้นนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยนะคะ บันไดก็จะ น่ากลัวหน่อยนะคะ
นะคะบรรยากาศบันได
บันไดก็จะเหมือนว่าเราจะตกบันได เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะคะ
ทุกคนเหนื่อยมากเลยขึ้นมานานแล้วยังไม่ถึงเลย
จริงทุกคน แล้วบันไดก็คือยิ่งแต่แคบลงแคบลง ก็คือ เหนื่อยมาก ประเด็นคือ กลัวตก มากๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไป เจอกันข้างบนนะคะ ทุกคนเราก็ถึงข้างบนสุดแล้วนะคะ คือเหนื่อยมากค่ะทุกคน เดี๋ยว นี่นะคะก็คือ บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็คือสวยมากค่ะทุกคน ทุกคน เราพักเหนื่อย แต่ยังไปไม่ถึงไหนเลย
ลง ไปไม่ทางไหน
ก็คือน่ากลัวมากค่ะ โอ้โห
ดูให้ดูทางข้างลงดิทางลง
แต่ ว่าคือสวยค่ะ
ให้ดูทางลง
ไหน
แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะทางลง
แต่ว่าคือสวยมากทุกคน
ทุกคนขึ้นอ่ะ ขึ้นได้นะ แต่พอลงอ่ะต้องโอ๊ยโอ๊ยค่อยๆ
ขึ้นก็ว่าเหนื่อยแล้ว
ขึ้นว่าเหนื่อยแล้วลงยากกว่าสวยมาก
บอกเลยว่าถ้ามาจับราวบันไดดีๆ บอกเลยค่ะ จับราวบันไดดีๆ ย้ำนะคะ จับราวบันไดดีๆนะคะ
ไอ้มุกส่งคลิปตรงนี้ให้ด้วยเด้อ
เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ใช่นะคะก็คือ
แล้วจะมานั่งไป
ทุกคนคะแบบทุกคนจะต้องมา ทุกคนถึงจะรู้ว่ามันขนาดไหนนะคะ แบบพวกเราสามคนเพิ่งลงมาแต่พักเหนื่อยแล้วน่ากลัวมาก
แล้วบรรยากาศออกมืดๆหน่อยนะคะ
ใช่
เพราะว่ามันไม่มีไฟ
เพราะว่าใช่ค่ะ เขากำลัง
มุกส่งคลิปตรงนี้ให้ด้วยเด้อ
ข้างล่างเขาคือกำลังจะเพิ่งสร้างใหม่นะคะแต่เราจะลงไปต่อนะคะ
ป้าป้าป้าค่อยๆ
ค่อยๆเดินไปนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างเลยค่ะ
ไปเลย บรรยากาศของการเดินลงมานะคะ เอาเพื่อนตอนนี้คือเพื่อนเราหายแล้วค่ะเพื่อนนี้คนแก่ที่สุด ในกลุ่มเรานะคะหายค่ะ
ก็คือแบบขึ้นหนักง่ายมากขึ้นเอาขึ้นเอาแต่พอลงอ่ะต้องจับราวแล้วน่ากลัวมากแล้วมันเป็นแบบเหมือนลี้ลับ
สุนีมาแล้วค่ะ
สุนีค่ะทุกคนสุนีกำลังเดินมา
แค่ขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วนะคะลงมาเหนื่อยกว่า
ไปมุกเดินเดิน
ค่ะ นี่ก็คือคนแก่นะคะอยู่ข้างหลังค่ะเดินต้องจับราวบันได
ทุกคนมันเหนื่อยมากจริงๆ
เหนื่อยจริงค่ะ
เหนื่อยและน่ากลัว
ดูเหนื่อยไหมดูจากหน้าค่ะเอาง่าย
คนอยากออกกำลังกายนะคะแนะนำวัดนี้
เดินทีผอมเลยค่ะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเลยนะคะ
นี่นะคะทุกคนเราอยู่ชั้นที่4นะคะนี่คือบรรยากาศข้างนอกนะคะคือทุกคนวิวสวยมากนะคะ
วิวสวยมากแล้วแบบเห็นเมฆชัดมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิวกันเลยนะคะ ทุกคนเราก็กำลังจะลงเขาไปรับประทานข้าวนะคะ เดี๋ยว เหนื่อยอ่ะทุกคน
นี่ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายวัด
นี่นะคะก็คือหน้าวัดนะคะที่เราถ่ายตอนที่เราจะขึ้นไปนะเดี๋ยวเราไปลงเขากันเลย
ภาพ
นี่ทุกคนเรากำลังจะ
ดูบรรยากาศนี่เพื่อนคนนี้ก็คือ
ลงเขานะคะเมื่อกี้เราก็เพิ่งขึ้น
คนนี้ร้องไห้ตกบันไดด้วย
ใช่ทุกคนมันน่ากลัวมากทุกคนเดี๋ยว เราไป ลงเขากันเลยนี่นะคะ
ไปกันเลย
นี่นะคะหนูก็มาทำบุญครั้งนี้นะคะก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จสอบติดมหาลัย แล้วก็ขอให้หนูร่ำรวยนะคะไม่เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ขอให้หนูเจอความรักดีๆขอให้พ่อกับแม่หนูร่างกายสุขภาพแข็งแรง
ขอให้มีแฟน
ขอให้ครอบครัวหนู
เร็วๆค่ะ
มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะสาธ
สาธุุ รีบเหรอ มันต้องหิวขนาดไหนวะ ขนาดนั้นเลย
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ไหน
ศูนย์เรียนรู้วิทยาศาสตร์ค่ะที่ร้อยเอ็ด
ค่ะ ค่ะก็ถ้าฟังเสียงไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะคะทางศูนย์ไม่อนุญาตให้ถอดแมสออกนะคะนี่นะคะเราก็ ดูพลังงานไฟฟ้านะคะนี่นะคะบรรยากาศรอบๆ
อย่าง
อันนี้คือ
ถ้าเราสังเกตดูดีนะคะเพราะว่า ภาพมันจะมืดสนิทเมื่อเราแบบ ปรับองศาค่ะนี่นะคะภาพก็จะมืดไป พอเรากดไปมาปุ๊บภาพก็สว่างขึ้น
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันเลยนะคะ ลูกบอลลูกบอลลูกบอล นี่นะคะลูกบอลลอยได้ทุกคนลูกบอลลอยได้ คนดูทุกคนดู
ให้ต้นเห็นดิ
โอเคมันลอยได้
เฮ้ยไม่จะตกไหม
อันนี้ก็คือพลังงาน หมุนวนนะคะ นี่ค่ะทุกคนมันคือพายุ หมุนวน นี่นะคะ เดี๋ยว เวลาไปดูท้องฟ้าจำลองนะคะทาง ศูนย์ไม่อนุญาตให้ บันทึกภาพหรือวิดีโอนะคะเราก็จะบันทึกภาพได้แต่แค่ด้านล่าง เดี๋ยวเราไปดู อันต่อไปกัน นี่นะคะเราก็จะขึ้นไปข้างบนนะคะชั้น2นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปกันเลย
นะคะเราก็กำลังจะเข้าไปดูสัตว์โลกล้านปีนะคะเดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์กัน
ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะไปดูกันเลย
อันนี้อะไรคะสุนี มันคืออะไรคะ
โลกเล็กๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ
มันคืออะไรคะ
โลกเล็กๆอ่ะ
มันมองไม่ชัดนี่
เออ
โลกเราอยู่ไหนนะสุนี
ฮะ
โลกเราอยู่ไหนเนาะ
นี่ไงเล็กๆเนี่ยหมุนผ่านไปแล้ว
เอานี่นะ
เออแม่งทำไมโลกเล็กจังวะ
<laughs> แบบจำลองดาวเคราะห์นะคะ อุ๊ย ตรงนี้มีอะไรคะสุนี แล้วก็ ว้าว นี่นะคะก็เป็นพวก นี่ดาวอังคารโลก ดาวศุกร์ดาวพุธ ก็ดวงอาทิตย์ค่ะ
ครับเราก็กำลังจะ เข้าไปใน ท้องฟ้าจำลองแล้วนะครับ เดี๋ยว ออกมาดูเสร็จนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะครับ ใช่ ทีนี้ Hi PP นะครับ
สุนี SE ค่ะ
ส้ม
บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไปนะคะคือ
ใช่รออีก10 นาที
รอครูมาค่ะ บรรยากาศก่อนที่ ครูจะมานะคะ เพื่อนๆนั่งรอกันเต็มเลยค่ะ
แถวยาวมาก
แถวยาวมาก คุณครูถ่ายรูปอยู่
โอ้ยน่ารักแท้มานั่งแถวในบันได ก็อยู่ ในท้องฟ้าจำลองแล้วนะคะ นี่เรากำลังจะนอนดู
เตรียมนอน เตรียมนอน
ดาวข้างบนนะคะ นี่ก็คุณครู
คุณครูค่ะคุณครูค่ะคุณครูของเรานี่
นี่นะคะ เดี๋ยว หลังจากนี้เขาก็จะไม่ให้ถ่ายคลิปนะคะ เป็นรูป
ตอนนี้เขาจะให้ถ่ายคลิปได้นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเขาฉายคือเราจะไม่สามารถถ่ายได้เพราะมีลิขสิทธิ์นะคะ
ค่ะ ใช่ เดี๋ยวพอดูจบแล้วจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันจบคลิปนะคะบ๊ายบายโอเคค่ะนี่นะคะ เราก็ออกมาจากที่เจาะท้องฟ้าจำลองแล้วนะคะ ก็คือสนุกมากค่ะ แล้วก็เสียวมาก เพราะว่ามันใกล้มากแล้วก็เวียนหัวนะคะ ก็สนุกค่ะได้ความรู้เยอะมากเลยกับ
ดาวบนท้องฟ้า
บน ใช่แล้วก็
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภายในอวกาศนอกโลกนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับโรงเรียนแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงโรงเรียนตอนไหนเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนเลย
เดี๋ยวเรา
บ๊ายบาย
เดี๋ยวถ่ายภาพ ความสนุกบนรถให้ค่ะ ตอนกลับน่าจะแบบมีเซิร์ง
ใช่
แกงนางฟ้าสิแปลงโสมโดดดงลงหลักลิ้นดาวเนาใส่เปล่าให้บ้านให้บ้านให้เพิ่นแนมแนมมาแหลกแหลกเป็ดแหลกลายผู้แหลกสดและแม่นนางมาเพิ่นหมู่พวกมามวนน้ำกันแน่ละนอพี่น้อง
มาจ้องมองและลองสนใจ เสียตอนสุดท้ายคงต้องตายในตอนจบ ไม่มี ใครเห็นไม่มีใครสนใจ ถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจ